ต่อไปนะครับจะพาคุณผู้ชมไปที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะครับนั่นก็คือในพื้นที่บ้านชุมบกตำบลเกาะสะท้อนนั่นเองครับคือเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคือวันเสาร์ที่ผ่านมานี้นะครับก็เกิดเหตุอุบัติเหตุรถยนต์นะครับได้มีการชนเด็กอายุเจ็ดขวบนะครับแล้วก็มีการเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับซึ่งเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับซึ่งปรากฏว่าคนที่ขับรถยนต์นั้นก็เป็นเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นั่นเองครับ โดยล่าสุดนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ทหารนะครับหรือว่าทางผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับก็ได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเบื้องต้นนะครับทราบว่า รถยนต์กระบะที่ชนเด็กนั้นนะครับก็เป็นรถของเรือเอกณัฐวุฒิบัวลอยตำแหน่งผู้บังคับกองร้อยปืนเล็กที่สองหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือสามสิบสามเพื่อเดินทางไปซักซ้อมแผนเผชิญเหตุร่วมกับเทศบาลเมืองตากใบโดยมาพร้อมด้วยกับพลขับอีกหนึ่งคนกระทั่งมาถึงที่บริเวณที่เกิดเหตุดังกล่าวนะครับได้มีเด็กผู้ชายอายุประมาณ หกถึงเจ็ด ขวบยืนอยู่ฝั่งด้านขวาของถนนนะครับแล้วก็ได้วิ่งข้ามมายังฝั่งซ้ายของถนนซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับรถรถยนต์คันดังกล่าวขับผ่านมายังจุดเกิดเหตุนะครับเป็นเหตุให้เกิดเฉี่ยว ชนเด็กชายดังกล่าวโดยขณะที่เกิดเหตุนะครับเรือเอกณัฐวุฒิบัวลอยพร้อมพลขับเป็นซึ่งเป็นนายสิบพยาบาลได้รีบหยุดรถทันทีและก็เข้าทำการปฐมพยาบาลในเบื้องต้นนะครับจากนั้นนะครับก็ได้นำเด็กชายผู้บาดเจ็บส่งตัวไปเข้ารับการรักษาอย่างโรงพยาบาลตากใบและก็ได้เสียชีวิตในเวลาต่อมาล่าสุดนะครับเรือเอกณัฐวุฒิบัวลอยพร้อมพลขับได้เข้าพบญาติและครอบครัวเพื่อเยียวยาพร้อมมอบเงินและก็สิ่งของช่วยเหลือเบื้องต้นทั้งนี้นะครับทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตต่อเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นสำหรับเรื่องคดีความก็ให้เป็นไปตามกรอบของกฎหมายเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายต่อไปครับ